หญิงสาวคนนี้กระหายน้ำอย่างมาก แต่แทนที่เธอจะดื่มน้ำในขวดที่ถืออยู่ เธอกลับเทมันลงบนใบหน้าของตัวเอง จากนั้นเธอจึงหยิบขวดเปล่าขึ้นมา แล้วเริ่มเลียหยดน้ำที่เกาะอยู่บนแผ่นเหล็ก และเธอพยายามเก็บหยดน้ำลงในขวด แต่หยดน้ำนี้มีรสชาติเหมือนสนิม ไม่นานนักหญิงสาวก็เริ่มอาเจียน เธอติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์มาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้ว ที่แย่ไปกว่านั้นด้านนอกคือ ทะเลทอดยาวสุดสายตา และมีน้ำทะเลซึมเข้ามาผ่านรูเล็กๆ แม้เธอจะกระหายน้ำมากเพียงใด เธอก็ไม่อาจดื่มน้ำทะเลได้ เมื่อเธอกำลังสิ้นหวัง จู่ๆเธอก็รู้สึกได้ถึงหยดน้ำบนใบหน้า เธอเงยหน้ามองขึ้น และพบว่าฝนกำลังตก หญิงสาวดีใจมากจึงรีบหยิบกล่องพลาสติก มาวางเรียงกันเพื่อรองรับน้ำฝน แม้แต่กล่องเล็กๆ เธอก็ไม่เว้น ขณะเปิดฝากระป๋องใบหนึ่ง จุกดึงดันหลุดออก แต่จากฝาที่แง้มอยู่ทำให้เธอค้นพบทางออก เธอรีบปลอบลูกให้สงบ แล้วเริ่มลงมือทันที เนื่องจากด้านบนของตู้คอนเทนเนอร์มีช่องช่องหนึ่งที่สามารถจะเปิดออกได้ เธอจึงใช้ผ้าคล้องแผ่นเหล็กไว้แน่น แล้วใช้แรงทั้งหมดดึงลง หลังจากพยายามอยู่พักใหญ่ ช่องว่างก็เริ่มกว้างขึ้น ท้ายที่สุดเธอทุ่มน้ำหนักทั้งหมดลงไป แผ่นเหล็กจึงเปิดออก หลังจากที่เธอต้องอยู่ในตู้หลายสัปดาห์ แสงแดดก็ส่องมาสู่ใบหน้าของเธอ แต่เมื่อปีนออกไปได้เธอกลับยิ้มไม่ออก เพราะตู้คอนเทนเนอร์ลอยอยู่กลางทะเลเหมือนเรือลำเล็กๆ โชคดีที่แม้ภายนอกจะน่ากลัว แต่มันก็ยังดีกว่าความอับชื้นและมืดมิดภายใน เธอรู้สึกโล่งใจมากขึ้น วันหนึ่งลูกของเธอถ่ายอุจจาระออกมา เธอทิ้งผ้าอ้อมลงทะเลอย่างไม่ใส่ใจ ทันใดนั้น ฝูงปลาก็ว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำเพราะกลิ่นของเสีย ภาพที่เห็นทำให้หญิงสาวประหลาดใจ เธอรีบโน้มตัวลงเพื่อจับปลา แต่ตู้สูงถึงสองเมตรทำให้แตะน้ำทะเลไม่ถึง เธอจึงหาวัสดุมาทำเป็นหอก แล้วพยายามปาใส่ปลา แต่เพราะเธอไม่มีประสบการณ์ เธอจึงล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายเธอไม่เพียงแค่จับปลาไม่ได้ แต่ยังเหนื่อยล้าจนล้มลงกับพื้นอย่างหมดแรง ในขณะนั้นเองเธอเห็นเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่าน เธอไม่รอช้า รีบวิ่งกลับเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ งัดกระจกจากหน้าจอโทรทัศน์ แล้วปีนขึ้นอีกครั้ง แต่เธอกลับบาดเจ็บอย่างรุนแรง จากขอบเหล็กที่แหลมคม และเลือดไหลออกมาไม่หยุด แต่เธอไม่มีเวลาเหลือแล้ว เธอชูแผ่นกระจกขึ้นเหนือศีรษะ หวังให้แสงสะท้อนจากกระจก ดึงดูดความสนใจของเครื่องบิน แต่เธอยืนรออยู่ตรงนั้นนานมาก และไม่มีใครมองเห็นเธอ แผลที่ต้นขาของเธอก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ สุดท้ายเธอจึงไม่มีทางเลือก ต้องกลับเข้าไปในคอนเทนเนอร์อีกครั้ง เธอถอดตะขอออกจากแผงไฟ ดื่มเหล้าขาวอึกใหญ่เพื่อลดความเจ็บปวด แล้วเทเหล้าที่เหลือลงบนแผลสด และตัดสินใจเย็บบาดแผลของตัวเอง